วันนี้เราอยู่ใน People Playground วันนี้ผมก็ไปเจอ mod ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ซึ่งมันก็คือ Roblox เอาละ mod นี้มันก็ออกมาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับผมมันออกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมตอนเวลาตีหนึ่งจุดสี่สิบห้า เอ เอ็ม เขามีถึงบอกถึงเวลาลงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเมนูของตัว mod เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าผมจะลองเสกมาดูตัวแรกนะครับผมนี่ครับตัวที่เราคุ้นเคยกันเช่นดีนะฮะสีเหลืองๆแบบนี้นะครับผม original ของมันเลยนะครับโอเคลองเสกมาดู อ้าวอ้าวอ้าวทำไมมันเป็นตัวนี้วะ โอ้โหว้าว นี่มัน Roblox นี่วะเฮ้ย นึกถึงสมัยเด็กเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า เอ้ย เฮ้ย ผมขยับตัวแล้ว โอ้ ขยับ มี มีกางแขนด้วยครับ เวลากระโดด มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมเล่น Roblox นะครับ แล้วเวลากระโดดรัวๆนะ ผมกระโดดสูงแค่ไหนมันก็ไม่เจ็บนะครับ นี่นี่ นี่ ดูนะครับ กระโดดสูงแค่ไหนก็ไม่เจ็บ อุ้ย มีเสียงร้องด้วย ลองเอาทุบแม่งเลย <laughs> ตายเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ย มันลุกมาแล้ว ถ้าจะให้มันเหมือน Roblox จริงๆนะ มันต้องมีหลอดเลือดเขียวๆขึ้นบนหัวสิ ไอ้นี่มันไม่มี มันไม่ใช่ Roblox ของแท้นะครับผม มันเป็น Roblox จีนแดงนะ ผมรู้สึกว่าเจ้าของ mod เขาบอกว่าเราสามารถบังคับตัวมันได้ด้วยนะครับ กด J และ L ในการเดินนะครับ และกดกระโดดตัว I โอเค รู้เรื่องเดิน เฮ้ย โอ้โห มันเดินได้ครับ มันเดินได้ยังกันใน Roblox เด๊ะเลย ดูท่าเดินมัน ใช่เลย นี่ กระโดดมีเสียงด้วย ถ้า <laughs> เรากระโดดไปทับหัวมันจะเป็น นี่ โอ้โห เลือดออกเลยเหรอ เดี๋ยวผมไม่รู้นะความหนักของตัวละคร Roblox มันนะครับ ดูครับ แค่มันกระโดดเหยียบขาแค่นิดเดียว คือเลือดออกแล้วนะ คือแม่งโหดเกิน ถ้าลองทับแบบแรงๆ โอ้ การใช้ไอ้ตัวหานี่กระโดดนี่คือสะใจมากนะครับผม คือไม่ต้องใช้อาวุธเลยนะ แค่คุณกระโดดอย่างนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันสามารถแต่งสีตัวละครได้นะครับผม ผมเห็นเขาว่า head color torso color อะไรพวกนี้นะครับ ไหนลองแต่งสีดูดิ เอาเป็นสีชมพูแม่งเลย เกย์ชิบหายเลย นี่ครับ Roblox หัวชมพูกำลังเดินเตะคนนะครับ อือหือโอ้โห โอ้โห หันตูดให้ด้วย <laughs> จะลองเปลี่ยนให้มันสีตามที่ผมชอบดูนะครับ โอเค ผมได้สีที่ผมชอบแล้วนะครับผม โอเค สีนี้แหละนะฮะ ไปตากแดดมาเยอะเกินนะครับผม เอ้ย ไอ้ดาบนี้มันคุ้นๆนะไหนลองเสกมาดูหน่อยดิ โอ้โห ใช่เลย ผมจำไม่ได้นะว่า Roblox มันมีดาบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทุกๆเกมมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เออ แล้วแต่ผู้สร้างเกม เอ้ย แม่งขโมยดาบกูไปไอชิบหาย เอานี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูมันมันดีใจด้วย เออ เอาเข้าไป ลองเอาเดินไปฟันคนดู ไอ้ไอ้ไอ้สับสับสับ มันมันกากอย่างวะ เพราะว่านะกระโดดเหยียบใส่ยังโหดกว่าเยอะเลยอะไอ้ใช้ดาบดูดิ เฮ้ย นี่ทิมมันมันฟันยังไงวะ กูฟันไม่เป็น เมื่อกี้ผมก็ไปอ่านใน mod มานะครับ เขาบอกว่าให้กดตัว K นะครับ ไหนลองกดตัว K ดิ คือคือคือผมจะหันดาบเป็นยังไงอะผมจะหันดาบให้มันโดนยังไงอะ เออนั่นแหละเอางี้สินี่ครับตอนนี้ผมกำลังเดินดันคนที่อยู่ข้างหน้าผม <laughs> ยังกับเครื่องโอ้โหเอาทิมเลยทิมทิมมันทิมยากซะเหลือเกินกูเหยียบไม่เอาตรงกระโดดเหยียบยังง่ายกว่าเยอะเลยผมจะบอกให้นะ ง่ายกว่าใช้ดาบเยอะแล้วตอนนี้ผมก็รู้วิธีใช้ดาบแล้วนะครับผมมันใช้เมาส์ในการเลื่อนนะผมโง่ตั้งนานนะฟันฟัน ฟันแล้วทำไมตัวกูเลือดออกวะ <laughs> ผมหมุนมาตั้งนานแล้วนะครับจิ้มไปทุกที่แล้วนะครับมันก็ยังไม่เป็นหาอะไรเลยนะครับนี่ครับกระโดดเหยียบทีละตัวยังดีกว่าเลยบอกเลยนะเฮ้ยอะไรอะชีสเบอร์เกอร์ไหนลองเสกมาดูดิไหนมันกินยังไงอะ <laughs> กูจำได้เลยไอ้เสียงนี้อะโถยคือมันใช่เลยมันเป็น <laughs> ฮัลโหลกินได้ไหมอะเอายัดปากแม่งเลย ไม่กินด้วยโอ้โห bacon hair คุณผู้ชมคงจะรู้ดีนะครับผมไอ้ผมทรงนี้นี่เวลาอยู่ใน Roblox นี่คือเห็นได้ทุกที่ทุกวัยทุกเพศทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่ากันตรงๆก็คือแม่งเป็นทรงผมเริ่มต้นนะฮะไหนลองเอามาใส่ดูดิ <laughs> ใส่ผมกับหน้าสีชมพูแล้วแม่งเข้ากันดีว่ะเหมือนเกย์เลยและอันนี้ก็คือก้อนอิฐเรืองแสงนะครับผมเห็นมันบอกว่าเป็นก้อนอิฐที่ทำให้เราตายนะถ้าเราโดดเหยียบ <laughs> เรียบร้อยเสียงตายด้วยโอเคตอนนี้แน่นิ่งไปแล้วคือเออผมผมไม่ได้เล่น People Playground นานนะผมหาเอ่อเข็มฉีดยาไม่เจอใครก็ได้ช่วยด้วยเจอสักทีนะครับมันอยู่ในโหมดนี้นะครับเอามาเสียบดูนะครับนี่เสียบเข้าไปตรงนี้เลย โอ้โหมันจิ้มไม่ได้ด้วย มันจิ้มไม่ได้นะครับผมคือมันมันเหมือนมันเป็นตัว object นะครับผมดูดิแม่งแข็งโป๊กยังกันนี่ครับเสียงตาย Roblox ที่เราคุ้นเคยนะครับลองเอาไปชนพื้นดูนะครับ คือใน mod เขาบอกว่าไอ้สีแดงเป็นการฆ่าตัวละครเราใช่ไหมครับไอ้สีเขียวเป็นการอ่าทำให้เรามีชีวิตอยู่นะครับเราจะลองเดินไปโดนสีแดงดูครับแล้วก็ <laughs> ตลกเสียงตายวะ <laughs> เราก็จะลองเอาไปนี่โอ้โหเรียบร้อยครับ กลับมามีชีวิตแล้วเย่ก็คือสีเขียวเป็นชุกชีวิตนะครับสีแดงเป็นตายนะครับโอเคถ้าเหยียบแม่งทั้งสองล่ะ Subspace Trip Mine ฮะอันนี้คือผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรใน Roblox นะครับถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับมันคืออะไรนะที่ผมรู้แน่ๆคือมันน่าจะเป็นระเบิดนะครับ โอ้อะไรอะ อะไรอะทำไมมันหายไปแล้วฮัลโหลเฮ้ยบังคับได้ ลองลองไปโยนใส่ดูเป็นไงวะ แล้วไอ้เหี้ยนั่นใครวะนะ <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมมันเป็นตัวสีชมพูวะฮัลโหลใครเนี่ยเฮ้ยผมไม่เคยปรับตัวละครเป็นสีชมพูเลยนะแล้วมันมาจากไหนวะฮัลโหลโอเคเข้าใจแหละระเบิดแม่งทำให้เป็นตัวสีม่วงนะผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมเอา Roblox มาเจอรถถังจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเอารถถังไปยิงดู <laughs> หายไปแล้วเอออันนี้ผมซูมออกมาโคตรไกลเลยนะครับคือซูมจนแม่งเห็นเป็นพิกเซล <laughs> โอ้โอเคเจอแล้วแม่งนอนแน่นิ่งอยู่นั่นเลยนะครับโห อะไรตั้งน่ะถ้าผมให้ดูนะครับดูทรงแม่งน่าจะตายแล้วนะครับตายแล้วบอกดาบตั้งขึ้นมาด้วยโอ้โห กี่นิ้ววะเนี่ยโอ้โหดาบเล่มนี้เอาดาบไปแทงแม่งไม่ไม่ดาบแทงเจอดาบสิบนิ้วเข้าไปแทงรถถัง อืออือ อืออือโอ้โหมันเข้าไปใต้รถถังซะแล้วโอ้โหอ้าวโอ้โหเครื่องยนต์ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวกู <laughs> รถถังกูพังหมดเลยคือแค่ Roblox ตัวเดียวก็สามารถทำให้รถถังพังได้นะครับผมแล้วทำไมเครื่องเพิ่งเคยเห็นเครื่องยนต์รถถังเป็นครั้งแรกแล้วทำไมเครื่องยนต์มันมีหน้าตาด้วยวะแม่งเป็นรูปอีโมจิรูปหน้าไม่ไม่พอใจอะไรสักอย่าง <laughs> Big Head มันบอกว่าเป็นหัวใหญ่นะครับในลองใส่ดูเออ หัวใหญ่ขึ้นมานิดเดียวเองคือการที่คุณจะแต่งตัวใน Roblox ได้นี่นะครับคุณต้องเติม Robux นะครับเติม Robux มาแล้วนะครับตอนนี้กำลังยัดใส่ตัวผมนี่ครับใส่ดาบเข้าไปด้วยโคตรเท่เลยว่ะโอ้โหนักบินอวกาศจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยนาซาหลุดมาจากไหนวะถ้าผมเสก Roblox มาสองตัวแล้วผมเดินโอ้โหแม่งเดินตาม ดูดูครับ ดู นี่เอาตัวนี้มาเดินใกล้ๆก็ได้วะ โอ้โหยังกับคู่เกย์เลยถ้าผมเอามาถือปืนดูมันจะถืออุ้ยโอ้โหมันถือด้วยโอเคเราสามารถยิงได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยโคตรโกงโอ้โหบังคับได้อย่างนี้เดินได้อย่างนี้เสร็จกูและบังคับได้แบบนี้คือสวยเลยนี่เลยเอามายิงคนแล้วก็เดินยิงนี่โอ้โหโคตรโหดเลยโอ้ทำไมผมรู้สึกว่าเลือดใน People Playground มันดูสมจริงขึ้นวะคือผมไม่ได้เล่นนานนะผมหายไปนานนะผมรู้สึกว่าเลือดมันหยดเป็นตึงๆเลยโอ้โหมันกลายเป็นแบบดูดิรายละเอียดมันเยอะมากอะแล้วแบบนี้คอมกูจะแหลกไหมเนี่ย <laughs> ยิงซ้ำศพนี่ยิงซ้ำเข้าไปกับ ถ้าไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ